ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ วินาที มงลง MU 2022 ขนลุกตามคาด สาวงาม USA คว้ามงกุฎ Miss Universe 2022 จบลงแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe 2022 สำหรับประเทศไทยตกรอบ 16 คนสุดท้าย และสำหรับ 3 สาวงามที่เข้ารอบชิงมงนั้น ได้แก่ อันเดนีอา มาร์ติเนส Miss Universe สาธารณรัฐโดมินิกัน อาบอนนี เกเบล Miss Universe สหรัฐอเมริกา และอามันดา ดูดาเมล Miss Universe เวเนซุเอลา ล่าสุดได้มีการประกาศแล้วสำหรับสาวงามที่คว้ามงกุฎมาครอง Miss Universe 2022 ครั้งที่ 71 คืออาบอนนี เกเบล ตัวแทนจากประเทศ Miss Universe สหรัฐอเมริกา รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคืออามันดา ดูดาเมล Miss Universe ตัวแทนจากเวเนซุเอลา รองชนะเลิศอันดับ 2 คืออันเดอีนา มาร์ติเนส Miss Universe ตัวแทนจากสาธารณรัฐโดมินิกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ